วันนี้มีหมอกลงนะครับหลังจากที่เกิดความชื้นในอากาศสัมผัสนะครับ
ผู้ใจหนังสือเกษตรบริการที่สามัคคีพี่น้อง
ก็เกิดกลุ่ม
น้ำ
กลุ่มหมอก
น้องน้ำประปา
ล่องลอยนะครับ โอ้ยบรรยากาศหมอกพี่น้อง
ลอย เปล่งไฟทางน้ำไฟฟ้าไหลมา
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับหมอก
ท่านนายกปานผู้ใหญ่ ปานทอง
อากาศ
ฟังแล้ว
จะเริ่มเย็นแล้วนะครับ พี่น้องเข้าสู่หน้าหนาว
ยังไม่ออกมา
ปลายฝนต้นหนาวก็คือสิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับ
ประชาชนเดือดร้อนมากๆเลยว่าอย่างนั้น
ยังไงก็รักษาสุขภาพกันนะครับ
นะ
มาชมอาหารตาอาหารใจกันนิดนึงกล้วยไม้ออคิดนะครับ
อา ไม่น้ำประปาไม่ไหล เอาน้ำเป็นน้ำลงมา โอ้ยจริงๆถ้าน้ำประปาไม่ไหลนะและไฟไม่มาเนี่ยเป็นความทุกข์ของชาวบ้านนะ
วันนี้ปูเป้ทีมงานไม่ได้เข้าแล้วลูกเด้อเจอกันตอนเย็นครับ
ทุกคน ทุกคนสีนะ ในการไปจัดการเลย วันนี้เลยนะ
มีหมอนะครับโอ้ตาคุณสันตัดหญ้าแต่เช้าเลย
การ ประปานะ บังคับความร้อนเวลาเอาวันนี้นะไปแจ้งให้กับคุณนะ ไปน้ำประปาไม่ไหล ที่พัฒนา
อันนี้ก็จะถูกบันทึกไว้ใน memory หมอกอ่าที่ตอนเช้าก็หมอกครับ ครับอ่า อากาศ ข้างนอกมันชื้นครับ แต่ข้าแดดมันจะร้อนมากเลยวันนี้กลางวันครับ
ที่ยาที่ที่นะส่งเข้ามาครับศูนย์สี่สองห้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์แล้วบอกว่า สถานีของที่เรียนเป็นอย่างแน่นอนนี่คือที่เห็นงานหนึ่งหนึ่งนะเป็นที่เรียนเอกสารชี
หมอกนะพี่น้อง โอ้
ครับ
ตอนนี้เขาก็กำลังทำ
ถ้ามีงานมีการติดต่อไปแกได้เลย
คิ้วหรือทำบัว
นะเอาไปก่อน
เชิงชายอะไรประมาณนี้นะครับ
ที่อยาก
รอบ
แต่ถ้าไม่ใช่ของที่สามัคคีเกษตรสมุน
รอบเหลี่ยมของตัวอาคารแล้วก็ทาสีบางส่วนนะครับ งานกระเบื้องก็มาถึงเรียบร้อยแล้วสุขภัณฑ์ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คาดว่าทีมงานก็จะมาปูต่อนะครับ
ที่มีอะไรต่างๆ
เห็นไหมครับพี่น้องหมอกนะครับพี่น้อง
ของคิดนะหรือจะเป็นขนาดของคิดขายขนาดเล็กขนาดใหญ่ นะครับ ที่สามัคคีเกษตรบริการมาที่นี่ครบหมดทุกอย่างเลยนะที่สามัคคีเกษตรบริการครับศูนย์สี่สองห้าหนึ่งสามหนึ่งสามศูนย์
โอเคนะครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของวัสดุก่อสร้าง